วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นางสาวศุภมาส อิศรภักดี ประชุมกำหนดแนวทางสื่อสารสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้ โดยมีนายกอนุทินเข้าร่วมติดตามในช่วงท้ายการประชุมด้วยนะคะ ที่ประชุมก็เน้นในเรื่องของการจัดระบบข้อมูลให้เป็นเอกภาพค่ะ เพื่อลดความสับสนแล้วก็ป้องกันข่าวปลอม ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่มอบหมายให้รัฐมนตรีศุภมาสเป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนทางด้านนายชัยวัฒน์บุญชวลิต รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ก็รายงานถึงโครงสร้างและภารกิจของศูนย์นะคะ ว่าจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลด้านอุทกภัยภาคใต้ โดยจะรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลจากทุกจังหวัดภาคใต้ หน่วยงานรัฐ และช่องทางร้องเรียนต่างๆ พร้อมกับส่งต่อและติดตามผลการช่วยเหลือ นอกจากนี้ค่ะ จะจัดทำ One Page Infographic สรุปสถานการณ์ประจำวันสองรอบ แล้วก็เผยแพร่ให้สื่อใช้เป็นข้อมูลกลางรวมทั้งจัดทำ Press Release รายวันนะคะ โดยรัฐมนตรีศุภมาสก็ย้ำค่ะว่าการบูรณาการข้อมูลก็จะช่วยให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็ว ถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ